คือถ้าถามว่าคุณต้องการได้แต้มสูงคุณต้องศึกษา skill บอสนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่าไอ้บอสตัวเนี้ยมันเป็นบอสตัวเดียวอะในดันสี่สี่คนนะคุณสังเกตในดันรายวันเนี่ย ที่ ultimate ของบอสอะไอรีนเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ ถูกว่าเพราะ ultimate ของบอสมันไม่ใช่แบบว่าเออป้องกันไม่ให้คนอื่นตายภายในทีเดียวอะไรเงี้ย มันเป็นการเพิ่มโจมตีเพิ่ม critical หรือเพิ่มอะไรให้กับบอสอะ ถูกว่า แล้วหลังจากที่บอสใช้ ultimate ไปแล้วเนี่ยบอสมันยังฮิวเลือดได้ฮิวอะไรได้เนี่ย คุณก็ต้องไปใช้พวกเซอินบวกอะไรพวกยาลดฟื้นฟูหรือว่าอะไรพวกนี้ถูกไหม แต่ถ้าถามว่าเราเกียจบังคับเกียจศึกษา เอาแบบพอผ่านนะ auto ยิงคิวนะ ก็เหมือนผมตั้งเนี่ยลองใส่ข้อสไปซ์ลงไป ไม่ต้องไปเวลห้าหกเวลอะไรตามที่เขาบอกหรอก เอาที่เรามีอ่ะใส่เข้าไปเวลไหนก็เท่านั้น มันก็ผ่านได้ ทำช้า ultimate ไปดิ ฟื้นฟูไปดิ เวลาเหลือเกือบสองนาทีไม่ตายก็ให้มันรู้ไปดิเพราะว่ามันตีเราไม่ตายไง ถูกปะเพราะพ่อสไปซ์มันอยู่ฮีโร่สมดุล นะแล้วก็ไอ เออเจเออป้ายอนฮีฮีโร่สายไกล ซึ่งไอ้นี่มันช่วยได้อยู่แล้วไอ้มิเลีย ถูกปะแล้วก็ใส่ตัวฮิวตัวเดียวสบายชิวๆเวลาเหลือเฟือ นะ แต่คือไม่ได้เพิ่มพลังชีวิตอะไรอะไรไม่ได้เพิ่มแบบบอสอะไรทั้งนั้น เพราะว่าผมเล่นเต็มที่ผมก็ได้แค่สองร้อยเก้าสิบผมไม่หลุด top พันผมก็พอแล้ว สำหรับคนที่แบบต้องการ auto สบายๆนะ ส่วนอุปกรณ์คุณก็ลองลองใส่เอาเองนะ ไอ้นี่คุณไม่ไปใส่โจมตีก็ได้ถ้าคุณมีแรเยอะคุณก็ใส่เข้าไปอ่ะ มีอะไรที่มันเป็นแรนะผมใช้แผนในนี่ ผมว่าจะลองซื้อไอ้ซื้อแผนที่มันยังไม่ลองเลยเนี่ย เพราะว่าไอโอต้าเนี่ย อ่ามันขัด ulti บอสได้นะที่ผมบอกว่ามีสายป้องกันไอโอต้ามันเป็นตัวเดียวซึ่งเวลามันไปกับตัวฮิวแล้วเนี่ยอุกกาบาตที่ล้อมตัวฮิวมันจะไม่ล้อมตัวฮิวมันจะล้อมไอโอต้าแทน แค่คุณกด skill แรกถูกปะเนี่ยผมตั้งอย่างนี้นะคือผมไม่ได้ให้บอสฮิวเลือดเลยสำหรับ auto นะ เออแล้วก็ปิดศูนย์พัน เปิดศูนย์พันก็ได้แต่ว่าเปิดศูนย์พันเราต้องบังคับ ไม่ auto เพราะว่านี่แหละผมก็เล่นเท่านี้นะดันท้าทายอ่ะใครลองดูก็ได้นะมันก็มีหลายสูตรนะทั้งสูตรเนี่ยเราไปดู top พันสบายแล้ว หลุด top พันก็ว่างจริงมันมีหลายสูตรนะบางสูตรก็คือใช้เซอินแดงบวก เพราะมันลดขึ้นฟูถูกปะแต่เซอินแดงบวกอ่ะของผมมัน auto ไม่ได้ ผมจะต้องมาบังคับคอยกด skill ของเซอินคือรถฟูต้องไปกดไอรีนกดอะไรผมไม่เอานะ ผมแนะนำ auto ชิวๆเนี่ยตั้งแบบเนี้ย สบายสบายเลยครับ คือพูดง่ายๆอ่ะบอส ใช้ ultimate อ่ะยังไงคุณก็ตายเพราะเวลาเหลือเฟือ ใช่ไหมแต่ใช้อย่างนี้มันน่าจะ auto ไม่ได้คุณต้องบังคับอ่ะแล้วแต่ลองดูการตั้งผมไม่มีอะไร เหมือนเดิมทุกอย่างผมเอาขึ้นหมดละเออผมเอาไอ้นี่ตัวฮิวลง ครับ